Revenge, a science and an art.
เดี๋ยวจะเล่นให้น้องไฟเขาดู
นัดแนะกันดีๆนะ
เอา
<laughs>
น้ำเปิดก่อนไง
ใช่อ๋อโอเคเดี๋ยวผมผมเปิด
เอาเล่นนี้เหรอผมจะเล่นโยโตเอา
เอ่ออโยโตก็ได้เอา damage สักตัว
โอ้ยลงไหนดีวะ นู่นแล้วกัน นู่นเลย แล้วก็ แล้วก็
มันไม่ทองนะพี่
เข้าถ้ำไม่เข้าถ้ำไง
อ๋อ
ใครพูดอะไรอ่ะ
รอตัวใหม่มาครับ
ไม่พูดอะไรนะ
เกมจะเปลี่ยนอีกเยอะเรา
เสียงน่ารักจัง
เวอร์ใครอะพี่เอา
หืม
เอาขอวัดอะ
ยืนตรงพี่เนี่ย
ใช่หรอ
เออ
เออ
ภาษาจีนน่ะ ภาษาจีนน่ะ
เออ
เออเสียง
ไฮ
มันมา มันมามอบดึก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 อยู่เนี่ย
ไฮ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 
เสียง
อย่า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 
เสียงขาว เสียงขาวมากตัวเล็กมากเลย
Yeah, boy.
บาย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 
อืม อ้าว
<laughs> เสียงตัวเล็กและขาวมาก
แย่แล้วตอนนี้แพ้แล้วแหละ
<laughs> เสียงตัวเล็กและขาวมาก
แพ้เลยตอนนี้แพ้เลย
<laughs> โอ้โห คุณนัททิม
ออก ออกเกมเลยปะล่ะ
เราอย่าไปยอมสิ
มา แค่เสียงก็แพ้แล้ว
<laughs> โอ้ย
แหม
เออ
พูดเหมือนไม่มีคนนั่งอยู่ข้างๆเลยนะ
ทรงนี้
ช่วงนี้ top form
ทรงนี้ชอบสาวจีน
ไม่มี
ช่วงนี้ top form นะ
ทรงนี้ ชอบสาวจีน
ช่วงนี้ top form นะคะ
ฮอตนะนี่ ไม่ฮอตครับฮอตก็แย่แล้ว
ฮอตฮอตฮอตน้องข้าวนี่ฮอตสุดยอด
แต่ฮอตนี่ต้องมีสาวติดครับแต่แต่นี่ไม่มีไง
อืมฮอตจริง
ฮอตกว่าน้องข้าวก็หมูกระทะแล้วล่ะ
จริงพี่นี่จริงเลย
แล้ว
กัน
นี่
มันสู้กันอยู่เหรอ
มาสู้กันอยู่มาสู้กันอยู่หัวแดงกับใครไม่รู้
ชุบได้ไหมน่ะ ชุบแดงได้ไหมน่ะ
เอ้าข้าวรีบเกิดซะ
เนี่ย รอเกิดรอเกิดเนี่ยพี่มาถึง
มาแล้วมันตีกระบอดอยู่ไอ้เนี่ย อืมอืม
Cry havoc and let loose the sea dogs of war.
ตายหนึ่ง
นี่ตัวนึงตายแล้ว
ป้ามันจะตายมันจะตายมันจะตาย
เฮ้ยมันเปิดอันติ
Enemies.
จะตาย
ชักปืนรอเลยอ่ะ อืมตายซะ
ตาย
ปืนทองด้วย <laughs> แรงจัด
เงาคู่ เฮ้ย โดน
มา
เฮ้ย เอ้า นึกว่าชาร์จฟ้า
ตาย
มาอีกมาอีกตายตาย ไม่โดนได้ไงเมื่อกี้
เอ้ามาอีกเหรอ
Impossible.
ใบใบใบ
ตายตายตาย
ตาย เนี่ยฝ้ายเขาเรียกกันอย่างนี้ฝ้าย
ไอ้นี่อีกตัวนี่อีกตัวเกิด ไหม
Here it is.
ฝ้ายจ๋าดูอยู่หรือเปล่าฝ้าย
แล้วนะปั๊มแบบ
I'm fixing my armor.
เฮ้ยสองตัวเหรอ
เฮ้ย
You shouldn't do this.
เฮ้ย โดน
พี่นันไม่ตายนะ
Impossible.
ก่อหายก่อหาย
เฮ้ยเอ้ากดผิด
ตาย
ตาย
Always suits me best.
ใกล้ตายแล้วเนี่ยโอ้ย อืม เอ้า
ตาย ไอ้เชี่ยปืนกระสุนหมดพอดี
Battle-worthy once more.
เล่นตัวน้ำไปกด skill มั่วซั่วหมดเลยไม่ได้เล่นไม่เคยเล่น เอา
Enemies on the horizon.
อยู่ตัวเดียวเหรอ
เอาเจอไปดิ
เอา
ระวังนะเป็นมันจะมองไม่ใช่ตัวเดียวนะ
เอา
เฮ้ย
อุ้ย ตัวเดียวแต่ของจริงตัวเดียวแต่ของจริง
ง่ายหายไปเลย
ก็หายก็หาย อันตีอีกแล้วเหรอ
ยัง
ตาย
No one shall survive. Armor powder. It's good stuff. Your kindness will not go unnoticed.
Have our gratitude.
เข้าฟินิกซ์ไหมล่ะ
ยิ่งดึกยิ่งเจอแต่จีนใช่ครั
The nerve to take on the Dragonette in the realm of Yang.
บแต่ละองค์อย่างพลิ้วใช่ครับ
I mean,
มันเสมอมาใช่ไหม
นี่เฟนิกซ์ไปปะล่ะ
ทันเปล่าล่ะ
คลิกขวาปลา
น่าจะแหละมั้ง
ไปไปไป
กงจักรหน่อยดิพี่เหรอ
ไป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 
Time to grab some supplies.
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
โอเคโอเคใช้เป็นแล้ว
อ๋อตกใจ
คลิกขวามันแนวตั้งอ่ะ
เออ
แต่นี่มันเขียน
มันชอบแปลมาผิด
โอ้ไอ้พวกนี้
จะถึงยัง
เฮ้ยเกาะม่วง
เออใส่ไปสองตัวน่ะมัน
An unguarded treasure.
จะได้แข็งแข็ง
แต่เป็นเกาะทองเฮ้ยฟินิกซ์เขาได้อยู่ไหมนะ
เข้าได้อยู่แต่กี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 ่วิไม่รู้
ลืมเลย
เดี๋ยว
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ทันไหมน่ะ
จองไว้จองไว้
เข้าไปก่อน สิบห้าวิสิบห้าวิสิบห้าวิ
โอเค
โอ้ยทันสิบห้าวิเหลือเหลือ
ห้าวิแล้วห้าวิแล้วห้าวิแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน <laughs> เข้าไม่ได้
เฮ้ยไม่มีใครไม่มีใคร
เข้าได้มา
พี่เข้าไม่ได้พี่เข้าไม่ได้เลย
ทำไมอ๋อ โอเคโอเค
โอ้ยมีตังหมื่นเก้าอยากซื้อมูนเบนมากมาก
เนี่ย
อ่ะโอเคไปอ่ะแล้วเราออกจากวงทำไมเนี่ย
นะคะ เดินไปเรื่อยเมื่อกี้ เดินไปกันนะ
ไม่ไม่ต้องโทษกัน
พี่คำหอม
หมดหมดทุกอย่างเลยหมดแล้ว
พี่คำหอม สมเจ็บปะล่ะงั้นซื้อกระเป๋าซื้ออะไรเต็มเลย
สุ่มไหมล่ะ ซื้อไหม
ส่งมาก็ได้นะ ขอสองพันก่อนได้ไหม
ไม่มีดิ
ขออ้าว
Moonbane favors me.
โอนไปแล้วยี่สิบอ่ะ
เอ้าหมดแล้ว
โอเค
Don't bother.
<laughs>
หมดไวมาก
อืม
แค่ซื้อของครบตัวนี้ใช้ตังเกือบสองหมื่นเลยวะ
โอ้ตัวเดียวเว้ย
ตัวเดียวที่ไหน
สองเปล่า
เฮ้ยสองตัว
สอง
สอง
เอ้าไอ้ไซตัวเมื่อ
Cry havoc and let loose the sea dogs of
กี้นี่
อ้าว
ส
โดนก็ต่อ
วัสด
Soul is mine.
ี
ตาย
ตายสวย
ใต้
ตัว
อีกตัว เอ้าอีกตัวหาย
เออหายเฉย ทิ้งเพื่อนฮะ
มันหนีดิ มันหนีดิ
โดน <laughs> โดนเพื่อนทิ้งโดนเพื่อนทิ้งเข้าฟินิกซ์ไม่พอโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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  ขอขอไปหน่อย
I'm restoring my health.
เพื่อนทิ้งตรงนี้ อีกเหรอ
เออ
น่าสงสารจังตัวนี้
Repair.
มันทะเลาะกับเพื่อน
เฮ้ยในนั้น
รอ
เปล่าวะ
มีกองทองอ่ะ
รอก่อนก็ได้นะ
ในนั้นมีกองทองอยู่แหละ
หรือหรือหรือว่ามัน
อ๋อจมไปละ
หรือว่ามันอันนี้วะมันไปแย่งของเพื่อนต้นเกมวะเพื่อนเลยทิ้งมัน
Don't bother.
อืม
เหมือนที่มันทำกับข้าวอ่ะ
เดี๋ยวผม เอาไอ้นี่ตีกระบองกัน
เออ ทำกับข้าวเออหิวเลยคราวนี้
Moonbane favors
โอ้อยู่เลยนี่
<laughs> สิบเก้าคน
เอากลับมาที่เดิม
<coughs> ใช่ วงมันพามา
เอ้าก็ใครเกิดแล้วอยู่ตรงเนี้ยอ๋อไอ
<coughs>
เอ้า
ตัวที่ตายตอนแรกเนี่ย เพื่อนไอ้นี่ออกเพื่อนชุบเพื่อนชุบแล้ว
เอ้า
<laughs>
เพื่อนชุบแล้วออก
เพื่อนอุตส่าห์ เพื่อนอุตส่าห์ชุบ
ข้าวเก็บข้าวเก็บ
นี่ ข้าวเก็บไป
โอเค
ราคาอยู่ไหนวะลืมไปแล้ว
สิบสี่คนแล้วนะเหลือสิบสี่คนเอง เปิดกับดักไว้เปิดกับดักไว้
เนี่ยพอตัว
เปิดกับดักไว้ทุกอันเลย
พอตัวอย่างนี้มาแล้ว ไม่ค่อยจะเจอคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออโดนแพรรี่
วงสุดท้ายอ้าว
เอาไปเอาไป
เออโดนแพรรี่หมดแล้วอาวุธหมดแล้ว <laughs> มันก็จะเก่งไป
<laughs>
เออ สองตัวด้วยเอ้า
อันตีเลย
ไหน
Attack our enemy.
เดี๋ยวผมหาไม่เจอ
ตายหนึ่ง ตาย หุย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 ดับใหญ่ดับใหญ่หมุนดับใหญ่หมุน
ตายผมมา <laughs> ไม่น่าเข้าไปเลยมั้ง เฮ้ยมัน สวย
ตายปะสวย
เอา หอกไปตี
อ๋อ
เป็น อะไรวะโอ้ยลิ้นพัน
ว้าว
ออกไปตีเป็นกระบอง
กันติดติดขาดไปหมดเลย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดอะไรไม่ออก
จริงเหรอ
เพียบเลย
มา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 
แป๊บนะ
บ้านมดยังไง
Your souls are so fragile.
โอ้ยเอ้ยตายกูตาย
I seek blood.
โอ้โห
โดน
Seeing you scurry about brings me
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ก็หายพี่เอาให้ตาย
โอ้สวย
สวย มีอีกมีอีก
อันติกูเวอร์จัด
ก็หาย
เหี้ยใส่อีกอะ
<laughs> ใส่
ตัวด้วยนะ
เจอทั้งวัน
ใส่เยอะด้วยอุ้ยหมุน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 
กล่องทองอะไรหมดเลย
มานะมานะมานะ
อุ้ยโดน
That is
ก่อท้องหมดก่อท้องหมด
ผมอันติอุ้ยไม่โดน
อันติอันติได้อันติแล้ว
โอเคโอเคโอเค
มันไปแล้วได้ตัวเดียวอ่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
มีใครอยู่ไหม
โอ้โหปิงไอ้เหี้ย ปิงจังหวะเหี้ยแล้ว โห มันจะตายตัวนี้จะตาย ตายจะตายสวย ใครไม่รู้ไอ้เหี้ย เพนัทจะไปเพนัทจะไป
อุ้ย โอ้ยตาย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
You don't have my permission to die yet.
อ๋อเล่นผิดเล่นผิดขอโทษครับ
อุ้ย
เฮ้ยเอ้า
สวย
โอ้
เอายังพี่ปั๊มพี่ปั๊มพี่ปั๊ม
พี่โดนทรายอยู่
แค่นี้ได้
I feel like a queen.
ไว้แป๊บนึงนะ
อ่าอ่าอุ้ย
สวย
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 เฮีย
เหี้ย วู้แชมป์ว่ะ
ชุบชุบชุบ ชุบชุบขึ้นมาแชมป์ด้วย
I won't leave anyone behind. Hold on,
แชมป์เฉยเลยโอ้โหของทองบานเลย
เฮ้ยเหลือตัวเดียว
Kindness will not go unnoticed.
ยังนี่
เหลือตัวเดียว
เอ้ามีคนเกิดแล้วเมื่อกี้มันขึ้นสามแล้วว่ะ
Armor.
ไม่ไม่สามไม่นับผมไงเพราะผมตายอยู่
นู่นนะบนนะบน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ดับใหญ่นะมัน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 มีเทพนะมันมีเทพนะ
Armor.
ระวังนะปั๊มปั๊มเลยซ่อมซ่อมซ่อมแป๊บ
ไม่ตัวเดิมไอตัวที่หนีอะไซตัวแรกอะไม่เท่าไรไม่เท่าไร
อย่าประมาทหนาไม่เอาหนาไม่เอาหนา
สามหนึ่งโดนมาแล้วหนา
ไม่เอาหนา
สามหนึ่งก็โดนมาแล้วหนา
ไม่เอาหนา ไม่เอาหนา
อืมตัวเดียวก็อันติวะ
แค่นี้ได้เฮีย
สวย
เอ้าลอย <laughs> เฮ้ย
วู้
เออหมดจริงไอ้เหี้ย
วู้
จบ
วู้
เอาตีมังกรด้วย
ฮะ
อ๋อ
เฮ้ยเอาจริง
ใช่เหรอ
มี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 
เอาจริงเอาจริง
ให้มังกรด้วย
เอาจริง
มังกรเฉยนี่ตีเราเพิ่งเคยได้ใช่ไหมเนี่ย
แหม เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวนะรวมตี้กันวันแรกมันก็จะดีขนาดนี้เลยเหรอว่านะ ฮะ
เวอร์ไป
รวมตี้ รวมตี้กันครั้งแรก welcome back เหรอ
ต้องต้องกลับมา พังงาดเอ้ยพูดยังไงวะ
Welcome back welcome back ตอน ยินดีต้อนรับ
comeback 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 จัด
กับ ได้ทั้งแชมป์ได้ทั้งมังกร เอ้ย
สวย
ที่สามมาเมื่อกี้
ตาย
สวย
เอ้า
เป็นเกินขอบคุณครับ
โอ้โห
จังหวะมันได้ครับพี่เมื่อกี้
โอ้ย
ได้จัด
กินดอกกด E สองครั้งมันจะกินอัตโนมัติพี่ไวเกินโอเคอ๋อโอเคครับผม
จังหวะได้จังหวะได้มากเมื่อกี้
จะหาคนเรากด Q จะหาคนเรากด Q มันจะ หาคนได้พี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่มน
อยู่ที่ ต้นไม้หรืออ๋อโอเคครับ
จังหวะมันได้เมื่อกี้จังหวะมันได้เพื่อนร่วมทีมดี
เกมนี้ต้องตัด HIGHLIGHT ครับ